ខ្មែរដែលបាត់បង់ទៅប្រទេសឡាវ មួយ ខេត្តចម្ប៉ាសាក់ ពីរ ខេត្តសុខេត បី ខេត្តស្រែគរ បួន ខេត្តក្រមួន ប្រាំ ខេត្តសារ៉ាវ៉ាន់ ប្រាំមួយ ខេត្តអាចម៍ក្រពើ។
สื่อกัมพูชารายงานเกี่ยวกับดินแดนที่เขมรนั้นสูญเสียให้กับลาว ซึ่งในรายงานนั้นได้บอกไว้ว่า ในสมัยเขมรโบราณนั้น เราสูญเสียดินแดนและจังหวัดต่างๆ มากมายให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้น แม้แต่ลาวก็เคยยึดครองจังหวัดต่างๆ จากชาวเขมรเรามาแล้ว
โอ้โห พี่น้องล่าสุดเนาะคนกัมพูชาทุกคน ทวงคืนแผ่นดินทุกคนจากประเทศลาวว่าหกแขวงในประเทศลาวที่เป็นของเขมรเนาะพี่น้อง ในเมื่อก่อนอยากได้แผ่นดินไทยก็ไม่สามารถเอามาได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาชนะไทยไม่ได้ทุกคนนี่แหละเนาะอยากได้แผ่นดินของคนอื่นทุกคนจนเป็นนิสัยล่าสุดนี้เนาะทุกคนคนกัมพูชาเนาะหรือว่าทางอินฟูกัมพูชาทุกคนออกข่าวว่าประเทศลาวนี่ภายในหกแขวงทุกคนสี่แขวงภาคใต้ทางประเทศลาวเป็นของกัมพูชาในเมื่อก่อนทุกคนปัจจุบันนี้เนาะอยากได้คืนทุกคนป๊าดพี่น้องนี่แหละเนาะถ้าไม่เคลมของคนอื่นไม่ใช่เขมรแน่นอนทุกคน คือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะที่คนเขมรเคลมของอ่าบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวทุกคนเราจะเห็นมาโดยตลอดทุกคน ซึ่งล่าสุดนี้เนาะคลิปวิดีโอนี้ทุกคนมีคนลาวเขามาคอมเมนต์หลายคนเนาะว่าอ่าดีๆทุกคนก็กลายเป็นคนเขมรเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเขมรทวงคืนดินแดนทุกคนว่าประเทศลาวนี่เป็นของเขมร คือสี่แขวงภาคใต้หรือว่าอ่ารวมๆทุกคนหกแขวงเนาะจะมีอ่าปากเซสาละวันทุกคนอัตตปือแล้วก็เซกองคำม่วนอ่าแล้วก็มีอีกเนาะพี่น้อง นี่แหละทุกคนนิสัยของคนกัมพูชาเนาะเคลมได้เคลมดีทุกคนไม่เคลมแค่อ่าชาติกำเนิดของตัวเองเนาะพี่น้อง ซึ่งคลิปวิดีโอนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆมาดูมาชมทุกคนคลิปวิดีโอของคนคัมพูเดียเนาะที่ออกมาเนาะว่าประเทศลาวนี่เป็นของเขมรในเมื่อก่อนเนาะพี่น้องและอยากได้คืนเนาะทวงสิทธิ์คืนทุกคนมาดูมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า สบายดีสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้ามาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งเรื่องราวมื้อนี้เนาะน้องรัฐไปเห็นคลิปวิดีโอของอ่าคนกัมพูชาเนาะที่ออกมา ว้าวเนาะพี่น้องว่าอยากได้ดินแดนคืนทุกคน ดินแดนของประเทศลาวเนาะในช่วงก่อนก็อยากได้ดินแดนของประเทศไทยแต่ ไม่ได้ดังสมใจเนาะพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าดินแดนของประเทศไทยเนาะไม่มีใครลุกล้ำได้เนาะพี่น้องต้องหันกลับมาอยากได้ของประเทศลาวต่อเนาะและยังออกมาว่าอีกทุกคนดินแดนสี่แขวงภาคใต้ของลาวนี่เป็นของกัมพูชาเนาะพี่น้องซึ่งในปัจจุบันอยากได้คืนเนาะป๊าดพี่น้องนี่แหละเนาะ คือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะที่คนกัมพูชาเนาะอยากได้แล้วก็เคลมวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นของลาวของไทยเนาะพี่น้อง ของประเทศไทยนี่ก็มีหลายอย่างมากที่เคลมไม่ว่าจะเป็นชุดไทยทุกคนวัฒนธรรมของประเทศไทยเนาะ ก็คืออ่าทางฝั่งลาวเฮาก็จะเคลมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นชุดลาวการฟ้อนการอ่าร้องเพลงประจำเนาะประจำประเทศหรือว่าหลายๆอย่างนั่นแหละทุกคนนี่แหละคือนิสัยของ คนประเทศนี้เนาะคบไม่ได้จริงๆเนาะทุกคนแล้ววันนี้น้องนัทจะพาพี่ๆมาดูมาชมทุกคนคลิปวิดีโอของ อ่าหนุ่มอ่าของคนกัมพูชาเนาะที่ออกมาพูดว่าอ่าประเทศลาวนี่เป็นดินแดนของ ประเทศเขาเนาะทุกคนมาดูมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
ខ្មែរដែលបាត់បង់ទៅប្រទេសឡាវ មួយខេត្តចម្ប៉ាសាក់ ពីរខេត្តសុខេត បីខេត្តស្រែគរ បួនខេត្តក្រមួន ប្រាំខេត្តសារ៉ាវ៉ាន់ ប្រាំមួយខេត្តអាចម៍ក្រពើ
สื่อกัมพูชารายงานเกี่ยวกับดินแดนที่เขมรนั้นสูญเสียให้กับลาว ซึ่งในรายงานนั้นได้บอกไว้ว่า ในสมัยเขมรโบราณนั้น เราสูญเสียดินแดนและจังหวัดต่างๆ มากมายให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้น แม้แต่ลาวก็เคยยึดครองจังหวัดต่างๆ จากชาวเขมรเรามาแล้ว โดยเขาให้รายละเอียดมาว่า นี่คือจังหวัดของเขมรที่สูญเสียให้กับลาว หนึ่ง จำปาสัก พื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร แขวงเซกอง เจ็ดพันหกร้อยหกสิบห้า ตารางกิโลเมตร แขวงอัตตปือ หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร แขวงสุวรรณเขต สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางกิโลเมตร แขวงคำม่วน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร
แขวงสาละวัน
หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร รวมไปถึงแขวงหลวงพระบางและแขวงเวียงจันทน์ของลาว ซึ่งมันก็แทบจะเป็นพื้นที่ของประเทศลาวในปัจจุบัน และเขาก็ได้โน้ตไว้ว่า จังหวัดส่วนใหญ่ที่เขมรเสียให้กับลาวนั้น อยู่ในระหว่างอาณาจักรพนม หรืออาณาจักรฟูนัน และอาณาจักรเจนละ เมื่อช่วงศตวรรษที่ สิบ และ สิบสาม หรือนั่นก็คือเขมรได้สูญเสียพื้นที่นี้ให้แก่ลาวเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง สองพัน ปีที่แล้ว นี่ขนาด สองพัน กว่าปี สิมาเคลมหยังกันตอนนี้ เมื่อมีเรื่องราวเหล่านี้แพร่กระจายออกไป ชาวเน็ตกัมพูชาก็ได้แห่ออกมาแสดงความคิดเห็น เพราะว่าพวกเขามีกำลังมากเกินไป พวกเขาจึงเอาเกือบทุกอย่างไปหยุด
โอ้โห ทุกคนได้ดูได้ชมด้วยกันแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งคนกัมพูชาเนาะออกความคิดเห็นต่างๆ นานาเนาะพี่น้องว่าทางกัมพูชาได้เสียดินแดนให้กับประเทศลาวนี้หลายพันปีแล้วทุกคนเนาะพี่น้อง ซึ่งมันเป็นในช่วงประวัติศาสตร์หรือว่าในอดีตเนาะพี่น้อง ปัจจุบันนี้เขาก็แบ่งชัดเจนแล้วว่าดินแดนของประเทศไหนเป็นของประเทศไหนเนาะพี่น้อง ซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้วทุกคนว่าดินแดนของประเทศลาวก็คือดินแดนของประเทศลาวอยากได้ก็อยากได้แค่นั้นเลยเนาะทุกคน นี่แหละคือที่มาคำว่าเนาะ ไม่โง่จริงไม่ใช่คนประเทศนี้เนาะพี่น้อง สิ่งที่อยากได้ของคนอื่นเนาะอยากได้จนตัวสั่น ก็เหมือนเราเห็นเนาะในช่วงก่อนเนาะอยากได้ดินแดนของประเทศไทยเนาะก็อ่าชี้เอาชี้เอาสุดท้ายไม่ได้ดังใจเนาะไม่ได้ดังใจก็ไปทำร้ายเขาไปถล่มเขาเนาะพี่น้องเปิดเขาก่อน พอเขาทำเอาคืนเนาะพี่น้องถึงกับรับไม่ได้เนาะหาว่าประเทศไทยนี่รังแก หาว่าประเทศไทยนี่ไม่มันไม่มีมนุษยธรรมเนาะทุกคนสิ่งที่อ่าประเทศไทยทำกับเขาทุกคนแต่ไม่คิดเนาะสิ่งที่ตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองสร้างปัญหา แล้วก็อยากได้ของคนอื่นเนาะอย่างเช่นเนาะประเทศลาวนี่แหละทุกคนอ่าเรื่องราวมันผ่านมาแล้วมันเป็นเรื่องของอดีต ปัจจุบันก็คือดินแดนของประเทศลาว อยากได้อยากดีอยากมีของคนอื่นทุกคน โอ้โห เห็นแล้วแบบ สงสารจริงๆ ทุกคนสงสารประเทศนั้นเนาะยังมีความคิดแบบนี้ทุกคนความคิดที่ไม่มีความรู้เนาะพี่น้อง เห็นแบบนี้แล้วบอกได้เลยว่า อ่าน่าสมเพชเนาะพี่น้อง คือหลายๆสิ่งหลาย ๆ อย่างเนาะเราจะเห็นเนาะคนในประเทศนี้เนาะเคลมไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม การดำรงชีวิตเนาะ เคลมเข้าไปทุกอย่างทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า อ่าการ ไปการมาทุกคน คือประเทศไทยนี่ก็เคลมของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นชุดไทย อ่าอาหารไทยเนาะ หลาย ๆ อย่างนั่นแหละทุกคนที่เห็นผ่านสื่อออนไลน์ต่าง ๆ เนาะที่เคลมของประเทศไทยไปทำมาหากินแต่ไม่สำนึกเนาะ ไม่สำนึกบุญคุณไม่สำนึกสิ่งที่อ่าประเทศไทยเขามอบให้ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นงานเนาะพี่น้อง เอาแล้วเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็ขอบคุณขอบใจพ่อพี่น้องเด้อจ้าที่เขามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะฝากพี่พี่ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อ